ฮัลโหลแบงค์อยู่ไหน แล้วทำไมต้องมาอยู่ด้วยกันสองคน มันหมายความว่ายังไง
นี่คุณคะ คุณคือแฟนของแบงค์เหรอ
ใช่ แล้วแกเป็นใคร
แบงค์บอกว่าเพื่อนไง เพื่อนร่วมงานนะเข้าใจไหม เฮ้ย มันจะอะไรกันนักหนาวะ พูดอะไรไปก็ไม่เชื่อ แล้วจะมาถามเพื่ออะไร
รักเหรอ เอาจริงๆเลย ตอนนั้นเธอก็เพิ่งเลิกกับแฟน แล้วฉันก็แค่เหงา
โห สร้อยใหม่เหรอสวยจังเลยแก
อ๋อ แฟนฉันซื้อมาให้อ่ะเลยเอามาลองดู
ฉันละอิจฉาแกจริงๆแฟนซื้อของให้บ่อยอ่ะอืมมารับก็ตรงเวลาแถมยังในโซเชียลอ่ะชอบอวดแกอีก ทำยังไงฉันจะมีวาสนาได้แฟนแบบแกบ้างอ่ะ
แหม แกก็พูดเกินไป มันไม่ขนาดนั้นหรอก
แหมถ้าแฟนฉันเป็นแบบนี้บ้างนะฉันรักตายเลยล่ะแก
จ้าจ้าจ้าว่าแต่เย็นนี้แกไปกินข้าวที่บ้านฉันไหม พอดีวันนี้แบงค์จะทำอาหารให้น่ะ น่าจะมีเมนูเยอะเลย ที่รัก วันนี้ทำอะไรให้เขากินหรอ
เตรียมไว้หลายอย่างเลย อยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วนะ
ทำอะไรหรอ
เล่นเกมไง เพิ่งโหลดมา สนุกดีนะ
แบงค์ เธอจำไม่ได้หรอ ว่าเราไม่ชอบคนเล่นเกม
โอเค รู้แล้ว
ฉันนั่งรอตั้งนานแน่ ไปไหนกันมาหรอ
อ๋อ พอดีคุยธุระกันมานิดหน่อยอะจ้ะ
จ้ะจ้ะจ้ะเริ่มได้ยังฉันเริ่มหิวละ อ่ะแจก
เออ แบงค์ไปเอาข้าวให้หน่อยสิ มามาฉันตักข้าวให้
ขอบใจมากแก
ใครทักมาแบงค์
ไม่รู้ดิ ยังไม่ได้ดูเลย
ก็เปิดดูสิมันดังตั้งสามครั้งเลยนะ
เอาหน้าเดี๋ยวค่อยดู
แบงค์มีความลับกับเราเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมเมื่อก่อนไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
เจอไหมแก มีอะไรน่าสงสัยหรือเปล่า
แชทกลุ่มเหมือนแก
เออพวกแก เดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะ พอดีแฟนฉันมารับแล้วน่ะ
อ๋อ โอเคแกไว้เจอกันใหม่นะ
นี่มีน ทีหลังอะช่วยใจเย็นๆหน่อยนะ
โอเค รู้แล้ว แบงค์ทำไมวันนี้ฉีดน้ำหอม จะไปหาใครเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ แค่ฉีดน้ำหอมจะต้องไปหาคนอื่นเลยเหรอ
ก็ใครจะไปรู้ล่ะ มันเป็นไปได้หมด เดี๋ยวก่อนแบงค์ เบอร์เพื่อนผู้หญิงในโทรศัพท์แบงค์อะมีลบออกไปหมดแล้วนะ
ฮะ มีน มันจะเกินไปหรือเปล่า
อะไรอะแบงค์ ก็มีนไม่ชอบ เวลาเห็นเพื่อนผู้หญิงโทรหาแบงค์เนี่ย
เออ มีน งานเลี้ยงวันเสาร์เนี้ยไม่ชวนแฟนแกไปด้วยเหรอ
ว่าจะชวนอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าแบงค์จะว่างหรือเปล่าอะ
เราว่าแบงค์ช่วงนี้ดูแปลกๆไปนะ ไม่เห็นมารับมีนเหมือนเมื่อก่อนเลย
เออใช่เราว่าไอ้แบงค์มันแปลกไปว่ะ
อืม ฉันก็รู้สึกอยู่เหมือนกัน
หรือว่าแบงค์มันจะมีกิ๊ก
เนี่ยแกชอบพูดให้มีนคิดมาก
เออความจริงมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
เปล่าซะหน่อยฉันก็แค่เป็นห่วงเพื่อน
ฮัลโหลแบงค์ อยู่ไหน
อยู่ที่ทำงานอ่ะ มีอะไรเหรอ
อยู่กับใคร
ก็อยู่หลายคน มีอะไรหรือเปล่า
งานเรียบร้อยดีใช่ไหม ไม่น่าจะได้แก้ไขอะไรเพิ่มเติม
ก็คงเรียบร้อยดีแล้วแหละ ถ้าเกิดว่าไม่เรียบร้อยแล้วก็คงแก้กันใหม่กันทั้งคืน
นี่แบงค์ไหนบอกว่าอยู่กันหลายคนไง นี่มันอะไร มันเป็นใคร
อ๋อ นี่มี่เพื่อนทำงานแบงก์เอง
แล้วทำไมต้องมาอยู่ด้วยกันสองคน มันหมายความว่ายังไง
นี่คุณคะ คุณคือแฟนของแบงค์เหรอ
ใช่ แล้วแกเป็นใคร
คุณคะ ช่วยตั้งสติหน่อยนะคะ เพราะแบงค์เขาก็บอกแล้วว่าฉันเป็นใคร แบงค์เรากลับก่อนนะ
นี่มีน มันมากเกินไปแล้วนะ แบงค์ชักจะทนไม่ไหวแล้ว
เกินไปอะไร นี่แบงค์กำลังนอกใจมีนอยู่นะ
แบงค์บอกว่าเพื่อนไง เพื่อนร่วมงานนะเข้าใจไหม
อ๋อ เดี๋ยวนี้หัดตะคอกใส่มีนแล้วเหรอ เพราะผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม แบงค์ถึงเป็นแบบนี้
เฮ้ย มันจะอะไรกันนักหนาวะ พูดอะไรไปก็ไม่เชื่อ แล้วจะมาถามเพื่ออะไร จะไปไหนก็ไปเลยนะ ต่อจากเนี้ยเราเลิกกัน
อะไรนะแบงค์
ก็เลิกกันไง ไม่เข้าใจเหรอ
จ้า แล้วเจอกันนะ
โอเคครับ
ใครโทรมาเหรอแบงค์
เพื่อนนะ พอดีชวนไปกินข้าว
อ๋อโอเค
มี่ ไปด้วยกันนะ
แบงค์ไปเลย เราไม่ค่อยหิวน่ะ
เออ มี่ เดี๋ยวคืนนี้เราไปปาร์ตี้กับเพื่อนนะ
อืม อย่ากลับดึกล่ะ โอเคแก งั้นแค่นี้นะ <laughs> ฝันดีจ้า
อ้าวมี่ยังไม่นอนเหรอ
อ๋อ เราเพิ่งคุยกับเพื่อนเสร็จน่ะ
อ๋องั้นขึ้นไปนอนกัน
แบ่งไปก่อนเลย เรายังไม่ง่วงน่ะ ว่าจะเล่นเกมอีกสักตา
อืม มี่ จะไปไหนอ่ะทำไมแต่งตัวแบบนี้
อ๋อ พอดีมีงานกินเลี้ยงกับเพื่อนเก่า แต่ว่าไม่ไกลนะ อยู่แถวนี้แหละ
มี่ เธอไม่คิดจะชวนเราบ้างเหรอ งานเลี้ยงกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเธอก็ไม่เคยชวนเราเลยนะ มันมีอะไรหรือเปล่า
เดี๋ยวนะ คือเราต้องชวนด้วยเหรอ เพราะปกติเราก็ใช้ชีวิตของเราแบบนี้นะ
เราถามหน่อยเถอะ นี่เรายังเป็นแฟนกันอยู่ไหม ทำไมไม่หึงไม่ห่วงเราบ้างเลย เวลาไปไหน ถ้าเราไม่ถาม ก็ไม่คิดจะบอกกันเลย เราถามหน่อยเถอะ มี่เคยรักเราบ้างไหม
รักเหรอ เอาจริงๆเลย ตอนนั้นเธอก็เพิ่งเลิกกับแฟน แล้วฉันก็แค่เหงา เลยมาคบกับเธอดู แต่พอมาอยู่ด้วย ฉันก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพิ่มขึ้น แล้วระยะเวลาแค่นี้ ฉันต้องรักเธอแล้วเหรอ มีอะไรจะถามอีกไหมอะเรารีบ เออ คืนนี้เราอาจจะไม่กลับนะ เพราะถ้าเมาเราคงต้องนอนกับเพื่อน
มี่ มี่
ขอบคุณมากๆเลยนะพวกแกที่ทำให้ฉัน move on ได้เร็วขนาดนี้
ก็แกเพื่อนรักฉันนี่ฉันทำให้ได้ทุกอย่างแหละ
ออกมาจากผู้ชายแบบนั้นได้ก็ดีแล้ว
จ้า
ตอนนี้ฉันรู้แล้วล่ะ ถ้าคนที่เขารักเรา เขาจะคอยดูแล คอยใส่ใจ คอยบ่น คอยถาม ถึงจะจู้จี้จุกจิก แต่ก็เป็นเพราะเขาหวง อยากให้เรามีแค่เขาคนเดียว ถ้าวันนั้นฉันไม่วู่วาม ฉันคงไม่ต้องเสียเขาไปแบบนี้หรอก